ทักษิณรู้สึกสำนึกในการกระทำความผิดคำซ้ำที่พลิกภาพวีรบุรุษจนป่นปี้ รู้สึกสำนึกในการกระทำความผิด ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำในคำร้องขออภัยโทษ แต่คือเงาสะท้อนตัวตนของทักษิณชินวัตรจากวีรบุรุษที่เคยถูกเชิดชูในวันก้าวสู่เรือนจำสู่ภาพนักโทษที่ใช้คำซ้ำเพื่อหาทางออกจากคุก จนภาพลักษณ์ของตนเองและเครือข่ายการเมืองถูกทำลายลงอย่างป่นปี้ วันที่ทักษิณชินวัตรถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ เหตุการณ์นั้นกลายเป็นภาพใหญ่ของการเมืองไทยทันที อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกต้องติดคุกจริงตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ทันทีที่รถคุมขังแล่นเข้าสู่เรือนจำ ฝ่ายสนับสนุนต่างยกย่องทักษิณเป็นวีรบุรุษ บอกว่ากล้าหาญพอที่จะก้าวเข้าสู่เรือนจำ เสียงโห่ร้องและคำชื่นชมดังขึ้นรอบกำแพงสูง สะท้อนถึงการศรัทธาที่ถูกสร้างขึ้นในวันนั้น แต่เพียงไม่นานถ้อยคำรู้สึกสำนึกในการกระทำความผิด ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง ในคำร้องขอพระราชทานอภัยโทษจากเบื้องสูง ถ้อยคำเดียวกันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกใช้ ก่อนหน้านี้ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ จากโทษจำคุก แปด ปี เหลือเพียง หนึ่ง ปี โดยอ้างว่าทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และได้อ้างว่าสำนึกในการกระทำความผิดแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การใช้ชีวิตในเรือนจำ อดีตนายกใช้เวลาทั้งหมดอยู่บนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ศาลมีคำสั่ง ทั้งหมดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคำว่ารู้สึกสำนึกในการกระทำความผิด ไม่เคยออกมาจากใจจริงเลย จนกระทั่งศาลฎีกามีคำสั่งบังคับโทษใหม่ ทักษิณจึงถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริง นี่คือครั้งแรกที่อดีตนายกคนนี้ต้องใช้ชีวิตในคุก โดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีห้องพิเศษ และไม่มีชั้น สิบสี่ แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น ก็มีการยื่นคำร้องขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย และถ้อยคำเดิมก็ถูกนำมาใช้อีกครั้ง รู้สึกสำนึกในการกระทำความผิด คำที่เคยถูกอ้างจนได้ลดโทษมาแล้วครั้งหนึ่ง กลับถูกนำมาซ้ำเพื่อหาทางออกจากคุก ภาพที่ถูกยกขึ้นว่าเป็นวีรบุรุษในวันก้าวสู่เรือนจำจึงเริ่มสั่นคลอนทันทีที่ถ้อยคำซ้ำเดิมดังขึ้นมาอีกครั้ง ภาพของวีรบุรุษที่ฝ่ายสนับสนุนเคยเชิดชูกำลังแตกสลายลงอย่างน่าอับอาย เพราะเมื่อถึงเวลาต้องเผชิญหน้ากับเรือนจำจริง ทักษิณกลับเลือกใช้ถ้อยคำเดิมซ้ำๆเพื่อหลีกเลี่ยงการนอนคุกให้น้อยที่สุด การเมืองไทยอาจยังคงเดินต่อไป แต่กรณีนี้จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของสังคม ว่าแม้แต่ผู้นำที่เคยยิ่งใหญ่ ก็สามารถทำลายตัวเองได้ด้วยการไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริง คำว่ารู้สึกสำนึกในการกระทำความผิด ที่ถูกย้ำซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า จึงไม่ได้เป็นหลักฐานของการสำนึก แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการโกหกซ้ำๆ และคือจุดจบของภาพลักษณ์วีรบุรุษที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้อีก